ครับ
อาจารย์ครับ ผม อยากจะได้ คอนโดครับ อาจารย์รู้เรื่องเลขศาสตร์อะ คอนโด ชั้นไหน ดีบ้างครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะในการเลือก ชั้นเนี่ยก็มีความสำคัญ แต่จากเลขรหัสแล้วจากรายการเลขเล่าเรื่องก็คงบอกว่า ถ้าเลือกชั้นได้ก็เลือกชั้น 2 ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น 14 ชั้น 15 ชั้น 24 และสุดท้ายเลยคือชั้น 36 ครับ เราอ่านจากเลขศาสตร์ มันจะบอกว่าไอ้เลขศาสตร์เหล่านี้เป็นส่งสัญญาณที่ดีสำหรับเจ้าชะตาถ้าจะเลือกชั้น
แล้วถ้าไปโรงพยาบาลล่ะครับ
โรงพยาบาล ก็
เลิกลากเลิกลาก
อยากได้ชั้นไหนครับ
14ครับ
ก็ดีนะฮะชั้น 14 หมายถึงว่ารวมกันได้ 5 ชั้นนี้จะมีคนมาดูแล take care ช่วยเหลือได้ดีมาก อยู่สบายครับ เรียกว่าไม่มีใครมารบกวน ครับ